น้ำอายแน่ เด้อคำแพง โซโล่
เอ้ยแบตจะหมดนึกว่าโดนบล็อก ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับกำลังใจในการไลฟ์นะครับคนที่ออกไปบอกเลยพลาดมากครับ พลาดสุด
อยากสิสวนเจ้าไปลงทงลงทา
ๆหกหกพันคนห้าพันคนที่ออกไปนะครับพลาดสุดๆครับ
ตื่นละไปละนาคำแพง อย่าลืมเด้อกะตาเสียมหน่อยไว้คนไว้แต่ถ้ามันบ่แดงมันอาจสิเกิดอยู่ลึก
ยืมมานั่นนะ แก้ครับไหมนี่บ่
เออ
แก้ครับพี่เลย แก้ครับ
เอาแปรงทำมาอยู่ จะบอกว่าได้เอาเนี่ยแปรงมาลืม
เออ ไปเลย
ไม่เป่าล่ะ งัด
อะไรนี่บ่
งัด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 
ลืมบอกมาบ่
งัดงัดงัด ที่นอนว่าหาเจ้าแห่งสิให้แสดงจังใดที่อายส่วนไปหาน้องไม่เตกไกลเนี่ยครับทุกคนดูครับ นักร้องศิลปินดังนะครับผมมายืมแป้งครับคนอื่นนะครับ
ลืมลืมลืม
ไม่ซื้อนะครับผม
ออกก็บอกมาเอาเลยอะไรวะ
อันนี้แหละ
เจออะไรก็ได้
แล้วใช้อันใหม่ของผมด้วยนะครับตอนนี้ อันใหม่ล่าสุดครับ
เออเนี่ยดีว่ะ
อะไรใส่ได้เลย
เรา
ฮะ
เราไม่ดี
เรียกไปเขียนอะไรไป ก็บอกไป เงินครับ
เออเรียกสติ
เขียนเรียกไปกับบอกกัน เบสกีตาร์แมน
ขอบคุณครับผมครับ
เขียนให้เลยกับบอก
ใช่ดีว่ะ ถ้าทางอึกเลยว่ะ
เป็นบ้าดิ นี่ครับนักร้องดังครับเขาจะเป็นตลับผมไปทาอึก
เออ ได้ข่าวว่าซุปซุปตาตาเขาเป็นซุปตาไม่ใช่เหรอ
มึงเลย แมน โอ้ส่งเขาด่ามาหน่อย โอ้โอ้ย
เล่นมุกได้ว่ามึง
ส่งมันเขาด่าพี่เดี๋ยวนี้ โอ้เนี่ยนี่ เอามูเขาส่งเขาด่าวะล่ะ
อะไรวะล่ะ
คนด่าจะว่าไรหรอวะ
โอ้ยเนาะถึงแบนท่านเนาะข่อย
เจ้าได้สติ
ส่งเขาดาก
อยากสิสวนเจ้าไปลงทงลงทาตื่นแล้วไปเล่นนาคำแพง
ซุปสตาร์มาขอแป้งพับนะครับ
เด็กเป็นสาวเซ็กซี่เลยอกคนนั้น
ออกไปเร็วเร็ว เอาหน้าไหม กินข้าวใช่ไหม
เอาหิวเขาวอีกแล้วนะ
กินข้าวก่อน พ่อไม่บอก
ยกเขาได้ข่อยตอนนี้
เอาเขาเพิ่งกินโมเมนติ
มีข้าวกินปะ
เอาอันนั้นเด้เขาในกล่องที่เขาอันเอามาให้นั่นเด้
อยู่ไหน
เอา
อยู่ห้องอันพี่เข้ม
อ๋อกินอันกินอันนี้ดิ
เอา ไหนๆกันไหนๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยนี่ใช่
เอาไหนไหนเอา
ใส่ก่อน โอ้ อันนี้คือของซุปตาดังนะครับ ดูครับโอ้โหแตกและแหงหมดแล้วครับ
เอาได้มีอย่างเดียวดิ
ผมรู้สึกว่าถ้าเอาทาหน้าผมตอนเนี้ย รับรองว่าตอนนี้หน้าผมบาดแน่นอน แตกหมดแล้วครับเหมือนดินน่ะฝนบ่ตกมานะดินอยู่หน้านะมันแห้งแตกและแหง
เออ
นี่ออกของแกปเปอร์นะครับ แล้วก็มาตอดเอาแผ่นตลับน้ำผู้อื่นตอนนี้ เป็นตลับไม่ผมซ้ำมาใส่ก้นผมน่ะ
อืม
เย่ครับ
ซุปตาดัง
ตาดังครับ
โอ้ยกำลังงัดทางงัดแม่ ไม่ได้จังหวะงัดทางงัดนะเว้ย
สามทุ่มครึ่งว่ะบอก
แม่นเข้าไปสามทุ่ม เห็นแล้วครับเห็นแล้วน้องดูแล้วนะครับ ห้าคักเด้สิงสองพี เดี๋ยวเจอรายการรายการอะไรนะสิงเกมโชว์ยิ่งฮานะครับ